I don't care, go on and tear me apart. I don't care.
반갑습니다
반갑습니다.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับซงจีฮโยอีกครั้งหนึ่ง 언니 사랑해
감사합니다. 너무 오랜만에 뵈요. 너무 잘 계셨어요?
เดี๋ยว เพราะว่าเราต้องการสื่อสารกับพี่จีโฮเดี๋ยวขอเบิกตะวันลาดนะคะ น้องมาค่ะเดี๋ยวให้น้องมาร์คยืนข้างพี่จีโฮเลยนะคะ Alright. Okay, everyone, please be seated. Okay, please be seated if you have a chair. So, first of all, I learned a little bit.
감사합니 다.
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่จีโฮได้ทักทายแฟนๆชาวไทยและแฟนๆชาวต่างชาตินิดนึงค่ะ
일단은 팬분들에게 인사 먼저 부탁드리겠습니다.
네. 태국 여러분들 너무 오랜만에 인사드리는 것 같아요. 잘 계셨나요? 너무 반가워요.
ก็ไม่ได้มาเมืองไทยนานเลยนะฮะทุกคนสบายดีไหมครับ ยินดีให้เจอทุกคนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ พี่จีโฮเรียนภาษาไทยไปหลายคำเหมือนกันนะคะ
뭐 태국어를 조금 공부하신다면서
ค่ะ
ค่ะ is mean yes, basically, like yes.
네. ค่ะ
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นถามดีกว่าทุกคนรู้แฟนคลับรู้โลกรู้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพี่จีโฮที่มาเมืองไทย อยากจะถามว่าครั้งนี้มาแล้วได้ไปเที่ยวไหนบ้างหรือยัง
혹 시 뭐 지금 이번 태국 방문에 혹시 뭐 어디서 여행하셨는지 좀 궁금해가지 고.
어, 요번에 사실 제가 한 이틀 먼저 들어왔는데 좀 많이 구경을 못했어요.
Even the audio system is getting excited นะคะ แม้แต่เครื่องเสียงก็ยังตื่นเต้นสำหรับพี่จีโฮหรือว่า I think your energy is like bursting, like very powerful.
Thank you.
<laughs> โอเค ให้น้องมาร์คไปก่อนก็ได้
제가 지 금 좀 태국 구경을 많이 못했는데 또 여러분들 뵈니까 너무 반갑고 에너지가 이렇게 나네요. 힘이 나네요. 감사합니다.
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆอะไปเที่ยวมาหลายที่เลยก็แอบเหนื่อยนิดนึงเหมือนกันนะฮะแต่ก็ได้เจอทุกคนแล้วก็ energy ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียววันนี้นะฮะยินดีที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ